วันนี้นะคะ คนไข้ที่มีอาการปวดหลังเพราะกระดูกเคลื่อน วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ท่าบริหารที่เกี่ยวกับกระดูกหลังเคลื่อนนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ code อันนี้นะคะ หรือว่าเอ่อ add จาก ไลน์ ไอ ดี S I K H W A N Y I N G P T ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเรามีทำคลิปไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไปให้ทาง ไลน์ นะคะ สแกน คิว อาร์ code นี้มาขอท่าบริหารเนาะสำหรับคนไทยอะค่ะที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นแบบภาพ เอ็ม อาร์ ไอ คนไทยเราที่อยู่ต่างประเทศจริงๆเลยนะคะ แล้วก็กว่าจะมานัดเจอกันเนี่ยโอ้โหใช้เวลาหลายเดือนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะเห็นภาพชัดเจนเลยว่ามีปัญหาที่กระดูกหลังนะ ทั้งตัวกระดูกทั้งหมอนรองกระดูกเนาะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะ ใครที่เป็นคนไทยแล้วอยู่ที่ต่างประเทศอะค่ะแล้วเราแบบว่ามีเขาเรียกว่าการสื่อสารหรือแบบความเข้าใจในการพูดคุยกับบุคลากรทางการแพทย์ที่ต่างประเทศเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าจะสื่อสารหรือหรือแบบ ไม่รู้ว่าจะดูแลดูแลตัวเองยังไงนะคะ ตอนนี้เรารับปรึกษาออนไลน์นะคะสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code เนี้ยนะทักไลน์มานะคะ แล้วก็นัดหมายเพื่อจะคุยเป็นวิดีโอคอลกัน เราก็จะเห็นหน้ากันแบบนี้เนาะแล้วยิ่งถ้าเกิดเรามีผล เอ็ม อาร์ ไอ แบบนี้แล้วอะค่ะ ไม่ต้องรอกลับมาบินมาถึงเมืองไทยนะ เราสามารถคุยแล้วก็จะได้รับคำแนะนำเอาไปดูแลตัวเองกัน เพราะว่าที่ต่างประเทศอะค่ะเขาก็จะเน้นเรื่องท่าบริหารอยู่แล้ว แล้วก็ข้อควรระวังในการดูแลตัวเอง โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์นะ แบ่งปันแล้วก็เซฟคลิปนี้เก็บไว้นะ เผื่อที่เราจะได้แบบเอาไปแนะนำส่งต่อให้คนที่เขามีอาการนะคะอ่ะใครที่มีอาการปวดหลัง โดยเฉพาะ เรามีลักษณะแบบเราเดินนานๆ แล้วมีอาการปวดหลังอะค่ะ ตรงเนี้ยคือกระดูกนะคะ เดี๋ยวเราจะขยายรูปนี้ให้ดูนะคะ อ่ะรูปนี้เลยนะคะ เห็นช่วงตรงนี้ไหมคะ ช่วงล่างๆอ่ะช่วงล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูนะ เขาจะมีภาวะกระดูกเคลื่อนอยู่ที่เห็นชัดเจนนะ ตรงนี้ค่ะเห็นไหม กระดูกที่เขาเคลื่อนนะคะ ก็จะมีช่วง ช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้นะคะ ที่เป็นตัวกระดูกที่เคลื่อนนะคะ แล้วก็ตัวหมอนรองกระดูก เดี๋ยวเราจะไฮไลท์เป็นสี ม่วงแล้วกันนะคะ ตรงดำๆช่วงเนี้ย อันนี้คือหมอนรองกระดูกนะคะ เขาก็จะมีทั้งตัวกระดูกแล้วก็หมอนรองกระดูกที่มีปัญหาอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีอาการปวด เรื้อรังอะ่ะ แล้วแบบเป็นมาเป็นปีแล้วค่ะ ไม่หายอะ่ะ แล้วคุณหมอเขาก็ หาสาเหตุให้เราไม่เจอนะคะโดยปกติคุณหมอเขาจะต้องส่งทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะเพื่อที่จะดูโครงสร้างข้างในเนี่ยเขาจะมีภาวะตัวกระดูกอะที่เคลื่อน นะคะแล้วก็ภาวะหมอนรองกระดูกที่ปิ้นแบบนี้เนาะเคลื่อนมาข้างหลังตามที่รูปตะกี้ที่เราแนะนำไปคนที่มีอาการเด่นๆที่มาจากกระดูกเคลื่อนท่าทางที่จะกระตุ้นอาการคือการเดินนะเวลาเราเดินนะคะเราก็จะมีการเดินแล้วก็มีการยกสะโพกนะเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ เนาะเราก็จะมีอาการปวดนะ คนที่มีภาวะกระดูกเคลื่อนเดินไปซักถ้าเกิดเป็นมากๆเนี่ยบางทีเราเดินแค่ห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรเนี่ยเราจะเดินไม่ไหวแล้วเราจะมีอาการปวดร้าวลงไปที่ขาหรือว่ามีอาการชา ต้องนั่งพักสักครู่หนึ่งอะค่ะสักครู่หนึ่งแล้วก็ถึงจะสามารถเดินต่อได้ นะ แต่ถ้าเกิดคนที่ที่อาการเด่นๆน่ะที่เป็นมาจากหมอนรองกระดูกอะค่ะคนที่เด่นๆเป็นมาจากหมอนรองกระดูกก็คือว่า ท่าทางที่จะกระตุ้นน่ะจะเป็นท่านั่งเวลาเรานั่งมันจะมีแรงกดมีแรงกดลงเนาะแล้วนั่งแล้วหลังค่อมด้วยเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะปูดไปข้างหลังนะคะแต่ถ้าเกิดเขายังไม่ปีไม่ฉีกไม่แตกออกมาข้างนอกแบบเยอะๆอ่ะ พอเราลุกขึ้นยืนนะคะอาการปวดจะลดลง โดยเฉพาะเวลาเราแบบยืนแล้วเดินสักระยะหนึ่งอะค่ะอาการปวดมันจะดีขึ้นนะ คนที่เป็นหมอนรองกระดูกท่าทางที่จะกระตุ้นเลยก็คือท่านั่งแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นกระดูกเคลื่อนนะคะก็จะเป็น ท่ายืนเดินหรือว่าท่าที่เรากำลัง มีการขยับข้อกระดูกเนี่ยเราจะมีอาการปวดนะคะเพราะฉะนั้นอย่างอย่างเคสเนี้ยจะ เน้นหลักเลยอันนี้เป็นคนคนไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็บินกลับมาเพื่อที่จะ มาให้เราช่วยหาสาเหตุให้ทีว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ทำไมเขาไม่หายสักทีนะคะแล้วก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ที่เมืองไทยนี่แหละเนาะก็เห็นว่าอาการหลักๆของเคสเนี้ยก็คือกระดูกเคลื่อน เวลาเราเป็นกระดูกเคลื่อนท่าบริหารที่เราต้องระวังเลยคือท่าที่ แอนหลังแอนหลังสุดๆอะคือคือท่าพูดง่ายคือท่าพระอาทิตย์ท่างูท่าอะไรอย่างนั้นอะห้ามทำนะห้ามทำเพราะยิ่งทำแล้วค่ะ ข้อต่อกระดูกมันมีความไม่มั่นคงแล้วอะเรายิ่งไปแอนยิ่งไปขยับเยอะๆค่ะมันก็จะยิ่งทำให้มีภาวะการบาดเจ็บนะคะเพราะว่าเราก็เจอเคสคนไข้หลายเคสเลยที่เป็นกระดูกเคลื่อนเด่นๆนะนะคะแล้วก็ไปฝึก ไปฝึกโยคะโดยที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอ่ะมันก็จะทำให้บาดเจ็บเพิ่มขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ยเราสามารถฝึกได้ด้วยความระมัดระวังแต่ก็ต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าคนที่เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกสันหลังอ่ะคอยแนะนำท่าด้วยนะใครที่ต้องการท่าบริหารเกี่ยวกับกระดูกเคลื่อน add ไลน์อันนี้มาเนาะ add ไลน์แล้วก็แล้วก็พิมพ์นะให้พิมพ์คำว่าขอท่าบริหารกระดูกหลังเคลื่อนพิมพ์ให้ครบแบบนี้นะขอท่าบริหารกระดูกหลังเคลื่อนนะคะพิมพ์มาที่ ไลน์ ไอ ดี นี้เท่านั้นเนาะแล้วเราก็จะส่งเป็น เป็นลิงก์นะคะซึ่งเป็นคลิปที่เราทำไว้ใน YouTube แล้วล่ะเนาะ เป็นท่าง่ายๆค่ะเราจะเน้นเมนหลักเลยคือเราจะเน้นท่าที่ฝึกความมั่นคงของแนวกระดูกสันหลังนะเป็นท่าง่ายมากแล้วก็เป็นท่าพื้นฐานที่คนไข้ที่เป็นกระดูกหลังเคลื่อนต้องทำนะคะแล้วก็ทำเท่าที่ไม่กระตุ้นอาการปวดที่สำคัญเลยเราต้องล็อกหลังให้นิ่งนะคะอันนั้นเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณสาม สามท่าหรือห้าท่าจำจำไม่ ไม่แน่ใจแล้วแต่เป็นท่าพื้นฐานที่คุณจะต้องเอาไปฝึกเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นกระดูกหลังเคลื่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไปพบคุณหมอนะ ไปพบคุณหมอนะโดยปกติคุณหมอเขาต้องอย่างน้อยที่สุดไปครั้งครั้งแรกเนี่ยเขาต้องมีการแบบตรวจเช็คเราไม่ใช่แค่นั่งคุยกันเฉยๆแบบนี้แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคุณหมอก็ต้องมีการตรวจ ต้องมีการตรวจมีการจับมีการกดกล้ามเนื้อเนาะมีการกดกล้ามเนื้อที่หลังมีการกดกล้ามเนื้อที่สะโพกแล้วเขาเวลาเขาฟังแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดคนไข้มีอาการร้าวลงขาร่วมด้วยเขาก็จะมีท่าทางในการตรวจนะคะแล้วถ้าเกิดเขาถ้าเกิดเรามีการเคลื่อนอย่างชัดเจนเวลาคุณหมอเขาคำแล้วตรวจเนี่ยเขาจะเห็นว่าขั้นบันไดตรงเนี้ยมันมันมันจะมีการถ้าเกิดชัดเจนนะมันจะบุ๋มมันมันจะไม่เรียบแบบเนี้ยมันจะต้องมีข้อข้อหนึ่งอะบุ๋มเข้าไปข้างในอีกอันนึงเนี่ยมันจะปูดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งถ้าเกิดเป็นกระดูกเคลื่อน แค่เอ็กซเรย์เขาก็จะเห็นภาพแล้วล่ะว่ามีภาวะกระดูกเคลื่อนแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนอันนั้นน่ะต้องส่งทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพราะว่าหมอนรองกระดูกอะภาพเอ็กซเรย์จะมองไม่เห็นแต่เขาจะ แต่เขาจะพอคาดเดาได้จากแบบเออช่องไขช่องช่องหมอนรองกระดูกมันถูกมันตีบแคบลงอย่างเงี้ยก็คือหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะการจะดูว่าตัวหมอนสีแดงๆเนี่ยมันทับเส้นประสาทหรือไม่ทับอะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ เท่านั้น เนาะโอเค เสียงชัดเจนดีนะอ่ะใครนะตอนนี้นะคะมีภาวะกระดูกหลังเคลื่อนเหมือนเคสนี้นะคะก็สแกน คิว อาร์ Code ขอท่าบริหารกระดูกหลังเคลื่อนเดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้พิมพ์ให้ถูกนะเพราะว่าใครเป็นหมอนก็ขอท่าบริหารหมอนรองกระดูกหลังเคลื่อนนะคะใครเป็นหมอนก็พิมพ์หมอนรองกระดูกนะอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครเป็นตัวกระดูกก็พิมพ์กระดูกนะคะใครยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรไปพบคุณหมอ หรือว่าทางนักกายภาพเนาะคุณหมอก็ต้องเป็นคุณหมอเฉพาะทางทางด้านกระดูกและข้อแล้วก็ต้องเน้นเป็นทางกระดูกสันหลังด้วยนะคะเขาถึงจะช่วยเราหาสาเหตุได้แต่ที่สำคัญค่ะเวลาเราไปแล้วเนาะ เอ่อเราต้องได้รับการซักประวัติอย่างละเอียดนะคะตรวจประเมินอย่างละเอียดนะคะอาจจะต้องส่งทำเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะจะไม่ได้แค่นั่งคุยกันแล้วก็จ่ายยามาให้นะคะโดยปกตินะคะถ้าเกิดตรวจแล้วเนี่ยคุณหมอเขาจะจะมีการจ่ายยามีการส่งทำกายภาพที่เหมาะสมกับคนไข้และทางนักกายภาพเขาจะเขาก็จะต้องแนะนำท่าบริหาร ที่เหมาะสมกับภาวะที่เราเป็นอย่างคนที่เป็นกระดูกเคลื่อนก็จะเป็นท่าของคนที่เป็นกระดูกเคลื่อนโดยเฉพาะนะคะแล้วก็นักกายภาพเขาก็ต้องคอยแนะนำเราว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะเพราะว่าโรคที่เกี่ยวกับกระดูกหลังเคลื่อนเนี่ยมันคือโรคที่เกิดจากพฤติกรรม มันคือโรคพฤติกรรมเลยค่ะถ้าเราปรับพฤติกรรมแล้วเราเสริมสร้างความมั่นคงและความแข็งแรงของกระดูกสันหลังได้แล้วอ่ะ อาการปวดจะค่อยๆดีขึ้นและดีขึ้นระยะเวลาเฉลี่ยในการที่จะดูแลตัวเองเพื่อให้ร่างกายเรามีกระบวนการการซ่อมแซมอะค่ะอย่างน้อยเนี่ยอยู่ช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนบางคน สามถึงหก เดือนแต่ถ้าเกิดใครเป็นมากๆอาจจะใช้ระยะเวลาที่นานกว่านั้นแต่ความถี่ในการทำการรักษาทางกายภาพอะค่ะเขาก็ช่วงแรกอาจจะนัดถี่นิดนึงเนาะแต่พอพออาการเราดีขึ้นดีขึ้นนะคะเราจะมีท่าบริหารถ้าเกิดเป็นคลินิกเนี่ยเราจะมีสมุดพกสมุดพกท่าบริหารให้คนไข้โดยเฉพาะ แล้วคนไข้อะก็ต้องเอาสมุดพกอันนี้มาทุกครั้งเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีท่าบริหารอะที่ไม่เหมือนกันและข้อควรระวังที่ไม่เหมือนกันนะคะ พอเราได้สมุดพกละท่าบริหาร ในช่วงหนึ่งเดือนแรกกับสองเดือนเนี่ยกับสองเดือนหลังเนี่ยมันจะแตกต่างกันเพราะว่าความมั่นคงและความแข็งแรงเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เอาเป็นว่าถ้าเรายังเป็นไม่เยอะ การรักษาทางกายภาพการกินยาหรือการฉีดยาอะไรก็แล้วแต่ยังสามารถที่จะทำให้ อาการที่เราเป็นอะหายได้โดยไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องผ่าตัดนะคะถ้ามันยังไม่ไปกดทับจนเรามีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อขาหรือว่าชาหนาๆเหมือนฉีดยาชานะ อันเนี้ยหรือว่า มีระบบขับถ่ายที่แบบผิดปกติ ข้อข้อเร่งด่วนเลยถ้าเกิดระบบขับถ่ายแล้วผิดปกติค่ะเรากั้นกั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้หรือเบ่งถ่ายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยโดยมาจากการกดทับของไขสันหลังอันนี้ต้องรีบผ่าตัดโดยด่วนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต้องได้รับการผ่าตัดแล้วไม่อย่างนั้นระบบขับถ่ายมันจะไม่กลับมานะคะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมันโดนโดนกดแบบเหมือนโดนบีบ บีบรัดบีบหายใจแล้วมันกลับมาไม่ได้เราก็ต้องใช้ตัวช่วยในการขับถ่ายเนาะอาจจะต้องสวนท่ออะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะใครที่ต้องการท่าบริหารอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code นี้เนาะแล้วก็สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะ หรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดไกลมากๆไม่สะดวกมาเจอกันนะคะตอนนี้เรามี รับปรึกษานะคะวิดีโอคอลออนไลน์เนาะ สามารถที่จะคุยกันให้คำแนะนำปรึกษานะเพื่อที่เราจะเอาไปดูแลตัวเองในประเทศที่เราอยู่นะเวลาเราสื่อสารกับทางคุณหมอที่นู่นเนาะหรือว่าเรื่องยาที่กินนะคะก็สามารถปรึกษาได้เพราะเรามีทางทีมเภสัชกรเนี่ยคอยให้คำแนะนำทางด้านยาอยู่นะคะไม่ต้องบินรอบินกลับมาเจอกันที่ประเทศไทยนะเพราะว่ากว่าจะมาเจอกันน่ะบางทีมันอาจจะสายเกินไปเนาะ อาการอย่างนี้ ต่างประเทศเขาจะเน้นเรื่องท่าบริหารนะคะท่าบริหารแล้วกินยาแล้วกินยาก็ต้องกินให้ถูกด้วย ถ้าเกิดเรากินยาแก้ปวดแต่ไม่กินลดอักเสบก็ไม่ได้นะ แต่เรื่องยาเรื่องยาเนี่ยมันมันมีรายละเอียดมีลูกละเอียดอีกอีกนะคะว่ายาแก้อักเสบมันก็มีหลาย generation เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเรามีการกดทับของตัวเส้นประสาทด้วยนะคะที่มาจากจากหลังเนี่ยก็ต้องกินตัวตัวยาที่ช่วยลดทำให้อาการบาดเจ็บหรือว่าอาการปวดที่ส่งสัญญาณไปที่ที่ที่ขาหรือว่าอาการชา มันก็ต้องมียาโดยเฉพาะ ซึ่งเดี๋ยวทางเภสัชกรก็จะแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะคะ หรือว่าใครก็สามารถติดตามความรู้ที่รายการหมอยาอารมณ์ดีได้นะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าใครต้องการขอท่าบริหารสแกน คิว อาร์ Code นี้แล้วก็พิมพ์คำว่าขอท่าบริหารกระดูกหลังเคลื่อน ส่วนใครต้องการนัดวิดีโอคอลปรึกษาออนไลน์ ทั่วทุกมุมโลกนัดเวลากันได้ที่ ไลน์นี้เท่านั้นนะคะ โอเค หรือว่าใครถนัดเฉพาะนัดนะ เฉพาะนัดนะ ใครถนัดทักแชทที่ Facebook ก็ทักแชทว่านัดวิดีโอคอลนะคะ โอเค ไปละวันนี้เนาะถ้าบริหารขอขอขอทางไลน์เอานะคะ เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ